นี่ เฮ้ยโหหล่อเกินนะ
ผมหล่อเสมออยู่แล้ว
แม่ ครับทุกคนเฮ้ยวันนี้เนี่ยเรามาพบกับและสัมภาษณ์กับPresident Camp
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าลั่นวาจามาอย่างนั้นเลย
อ๋อไม่ก็คือเราจะบอกเฉยๆนะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เขาจะมีการคัดเลือก
ถูกต้อง
President กันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นเรียกว่าเป็น pres ของเรานะนี่แต่วันนี้เป็นตอนนี้เป็น
ใช่แล้ว
meet and greet ก่อน เดี๋ยวผมไปติดตามดูตัวข้างๆนิดนึง เฮ้ย
เอ้ยอยากออก YouTube อะค่ะ อยากออก YouTube
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีครับ
นี่คือแบบเป็นเรียกว่าเป็น top view นะ
ใช่ผมเลยคอฟฟิวเลย
นี่
ผมก็เห็น ทั่วเลย นี่ไงล่ะ ด้านหลังนี่เหล้าเต็มเลยนะ
เฮ้ยนี่เป็นของสะสมของคุณนะ
ใช่เลยครับ
โอ้โห
เบียวไอ้เฮีย
ร้องไห้เลยนะ ไหนถ่ายด้วย ถ่ายสาวๆเวลแฟนหน่อย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่
ที่เอ็มควอเทีย
เอ็มควอเทีย เพราะว่าเราเลือก President กันนะ
ใครจะได้เป็น president คนต่อไป
แฟรี่หรือเปล่า
คนนี้นี่เอง
หันไปอีกนิดนึง
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใครจะได้เป็น President นะครับผม
และสำหรับเกมที่2เดี๋ยว ย้ายไป แมคโดนัลด์ข้างล่าง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยนะครับเราจะกลับมาพบกันนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปนะครับเรียกว่าเป็นการ กิน President เฮ้ยกินพิซซ่าของ President นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าคนที่เขาแบบเป็น President เนี่ยเขาจะมีท่าทางในเรื่องของการกินพิซซ่ายังไง มาสวัสดีครับ President Camp 11
สวัสดีค่ะ
ล้อเล่นนะครับนี่ มาละ นี่นะครับการเดินเข้ามาของเขาเนี่ยเรียกว่าจะไม่ทำไม่เหมือนคนปกตินะเราเดินมาแล้วแผ่มือสองมืออย่างนี้แบบว่าหยิบให้หน่อย
ปัญญาฟ้า
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยฮะ
นี่ไง เนี่ยตาม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
โอ้โห